My hands steady, I feel ready, but my legs heavy. I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching. Finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises. You ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked conscious, bitch. That's the consequence, I got this. I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time. Before I'm over the prime and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rockin'. They watchin' cause it's shocking. Dropping all these top ten songs don't stop It's time to live my life. It's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy i the one it, So don't just let me get Yeah. Let's go, I'm gone. I'm it I the to get to bruh one swear get god off ain't Hey เอ้ครับวันนี้เราก็จะมาสอนลงไฟกันเหมือนเดิมครับคือผมอัดมาสามรอบไปนแน่แม่งเป็นคลิปเป็นไรไม่รู้พังเออต้องมาสอนใหม่โอเคอย่างแรกเราก็ไปโหลดไฟ เออีไม่ใช่โหลดไฟล์โหลดแอบปบแตกไฟล์แล้วก็โหลดไฟล์ดูดหัวมันครับผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปก่อละ่ะอย่างนี้พอเราโหลดเสร็จแล้วครับอย่าเพิ่งกดเข้าไปแตกไฟล์เลยนะครับให้กดเข้ามาครับคำว่า Android ครับ Android แล้วก็ Data แล้วก็เลือกหาคำว่า f r e e File ครับแล้วแต่เราเลยว่าเราเลือก f e e File อะไรเพราะไฟล์นี้มันลงได้ทั้ง ไฟนี้ครับแล้วก็กดตัวดินสอนะครับตัวดินสอ <c ười> แล้วเราก็กดคัดลอกเชื่อไว้ ไฟนี้มานะครับให้กดไปนหนึ่งครัง้งแล้วกดอันที่สองขอแต่งไฟล์ซึ่งมันก็จะได้สองไฟล์นี้มาครับแต่อันนี้ไม่ไมต้องไปสนใจหรอกเป็นที่เขาให้อ่านเวลาขาตอนลงนะแต่มันไม่ค่อยเข้าใจใอะ่าไรก็กดครับแต่ไฟล์นี้ครับซึ้มมันก็จะถึงไฟล์นี้กดค้างกดรูปมีกต่อแบชื่อออกหมดแล้วลงชื่อเที่วอคัดลอกมาไว้ ไฟก็คืออยู่ตรงนี้นะคกดไฟล์กดไฟลอันแรกอันแรกต่อยาวครับอันแรกอันแรกันแรกแลก้วก็อันที่2ครับ a v a แล้วก็กดวางตัวเีลล์เขียวเลย